ฉ่อยหน้าม่านกับสามน้าวันนี้เสนอตอน เอ๊ะ ก่อนโอน
เออเงเออเงยเกิดมาจนเก่าไอเราที่มันก็แก่เดี๋ยวนี้มีแต่คนเรียกว่ายายได้ยินคำว่ายายหัวใจหม่นหมองนี่เรียกว่าน้องกันได้ไหมฮะ น้องบางได้ไหมน้องกิฟน้องวายหรือว่าเชอรี่น้องขนุนลิ้นจีมีมากมายหรือจะเรียกน้องมุกน้องลูกว่า แต่อย่าเรียกว่ายาย ได้ยินคำว่ายายแล้วมันปวดใจจริงๆ แต่ก็ยังว่าแล้วนะคนเรา อายุมากเข้ามันก็แก่ไป เมื่อก่อนสวยยังสาวแซ่ แต่พอแก่ร่างมันก็กลายไอ้ผมที่ขาวคล้ายดอกอ้อไม่ต้องรอต่อแล้วมาต่อยให้ ฟันมันก็โยกฟันมันก็คลอนหมอไม่ต้องถอนมันก็หลุดไป ฟันหลุดมันก็เรื่องของฟันไม่มีมันเราก็อยู่ได้ฮะอยู่ได้ไม่โดดเดี่ยว แต่ต้องเลิกเคี้ยวก็ดูไป หน้าที่คนแก่มีหลายประการทุกวี่ทุกวันนะฉันก็ทำไว้จะต้องนอนไม่หลับและขยับยุกยิกพลิกแล้วพลิกอีกก็หลับไม่ค่อยได้ แล้วก็หลับไม่ค่อยได้นอนดึกนอนดื่นแล้วก็ตื่นเช้าตื่นมานั่งหาวตั้งแต่เช้ายันบ่ายตื่นเช้าเข้าดูเฟซ พอดูเฟซเสร็จแล้วก็ตอบไลน์ <laughs> แล้วก็ตอบไลน์นี่เอาอยู่ไหนโทรศัพท์วะ <laughs> พอดูเฟซเสร็จฉันก็ตอบไลน์คนนี้ส่งรูปนั้นคนนั้นส่งรูปนี้ส่งมาแต่ละทีมีแต่รูปดอกไม้รออะไรไม่รอลีส่งกลับไปสิรออะไร เอ่ยรออะไรส่งรูปนางไหวให้นางวันแล้วก๊อปรูปนางหวันส่งคืนนางไหว นี่ <laughs> แต่พอตอนสายไทยไอจีบ่ายสามบ่ายสี่ดูซีรีส์วายหลังกินข้าวเย็นก็เต้นติ๊กต็อกเก็บคลิปไว้เป็นสต็อกและทยอยโพดไปไถไถถูถูนั่งดูข่าวไถไถถูถูนั่งดูข่าวเงินพนักงานสาวในบัญชีหายโอ้โหเป็นกันบ่อยนะอย่างเงี้ย เนี่ยเงินหายไปแล้วเอ้ยในบัญชีหาย นี่หลอกกันจังทางไซเบอร์ไอ้พวกคอเซ็นเตอร์มันหลอกไปหลายหลายถ้ามันรู้ข้อมูลส่วนตัวแล้วยิ่งน่ากลัวมันดูดเงินเราได้ มีผู้คนที่โดนหลอกระวังเขาไว้ขอบอกอย่าให้มันหลอกเราง่ายๆ เอ้ยง่ายๆยายไม่เคยพลาดเพราะฉลาดเกินไม่มีใครหลอกเงินยายได้
เอ้ย เอ้ย ฮัลโหลฮัลโหลแค่นี้นะ
แค่นี้ไรล่ะเพิ่งจะรับสาย
อ๋อ โอ้ยเพิ่งจะรับสายสวัสดีครับพี่สาว
พี่สาวไรเล่า แก่จะตาย
อ๋อเหรอ เงินสวัสดีจ้าคุณยายจ๋า
รู้ได้ไงล่ะว่าฉันเป็นยายนี่
ดูลักษณะการพูดจานี่ดูลักษณะการพูดจา อย่างนี้เห็นท่าว่าจะหลอกง่าย
เอามาคุยกันต่อมีอะไรก็ว่ากันไป
อ๋อเหรอ อ๋อที่ผมโทรมาอยากมาถามข่าว ที่โทรมาอยากมาถามข่าว ยายอยู่ลาดพร้าวใช่ไหมยาย
ไม่ใช่จ้าฉันอยู่รังสิต
ไอ้ที่มีแดนเนรมิตใช่ไหมยาย
โอ้ยอยู่รังสิตอยู่รังสิตมีแดนเนรมิตกันสักที่ไหน
คลอง1 2 3หรือคลอง4คลอง5
ตลาดรังสิตจ้า ไปมาสบาย
อ๋อที่อยู่ติดกับร้านหมาล่ามีเสาไฟฟ้าที่หน้าบ้านใช่ไหม
โอ้ยฉันอยู่ซอย15บ้านเลขที่5มาเจอกันได้
อ๋อเหรอ
มีต้นมะม่วงหลังคาสีฟ้าลัวสีชมพูจ้าหาง่าย
เอา
หาง่ายลูกชายฉันไม่อยู่นี่มันไปทำงานหลานก็ไม่อยู่บ้านกลับบ่ายบ่าย ตอนนี้อยู่บ้านคนเดียวแต่อีกสักประเดี๋ยวก็ไม่ไปไหน
ฮะ ตอนนี้ยายว่างไหมครับเอ้าแล้วตอนนี้ยายว่างไหมครับ
กำลังคุยโทรศัพท์จะให้ว่างได้ยังไง
ถ้ายังไม่ว่างยายก็วางสายก่อนครับถ้ายังไม่ว่างก็วางสายก่อนครับแล้วผมจะโทรกลับ
กดรับทันใด
โอ้ยยังไม่ทันได้วางสายเลย
กดรับทันใด
ครับ
มีอะไรก็ว่ามาส
เอาผมเป็นเจ้าหน้าที่โทรมาเตือนภัย
ิ ฮะ
บัญชีม้ากำลังระบาดเนี่ยบัญชีม้ากำลังระบาดรู้ไหมยายอาจจะโดนหลอกได้
โอ้ยคนอย่างยายนี่ฉลาดไม่เคยประมาทใครจะหลอกได้
โอ้แต่ผมได้ข่าวรับแจ้งเหตุแต่ผมได้ข่าวรับแจ้งเหตุยายฟอกเงินที่ต่างประเทศใช่ไหมยาย
ฮะ โอ้ยคุณเจ้าหน้าที่ก็พูดเกินฉันเคยฟอกเงินจะที่ไหน
อ๋อไม่ฟอกก็ดีฟอกก็หนีไม่พ้นยายไม่ฟอกก็ดีแต่ฟอกก็หนีไม่พ้น เพราะผมมีชื่อคนทำผิดกฎหมาย
ว่า
ชื่อนางรัตนามีเจริญชื่อนางรัตนามีเจริญเปิดบัญชีโกงเงินมาหลายราย
ดีนะฉันชื่อโย่งมีสุข ไม่เคยไปผูกบัญชีกับใคร
เดี๋ยวยายโย่งมีสุขก็มีจ้า
ฮะ
บ้านเลขที่5เข้ามาเจอกันได้
เอา
ข้างต้นมะม่วงหลังคาฟ้ารั้วสีชมพูจะหาง่ายง่าย
เอา
ลูกชายไม่อยู่ไปทำงานหลานไม่อยู่บ้านกลับมาบ่ายๆ ตอนนี้อยู่บ้านคนเดียวอีกสักประเดี๋ยวก็จะไม่ไปไหน
เฮ้ ข้อมูลก็เป๊ะ แต่เอ๊ะ รู้ได้ไง
เอาก็ผมเป็นเจ้าหน้าที่ไล่จับคดีผิดกฎหมาย
เป็นเจ้าหน้าที่จริงหรือเปล่า จะมาหลอกเราไม่ได้
งั้นยายก็ลองเปิดกล้องดูอ่ะงั้นยายลองเปิดกล้องดูยายจะได้รู้ว่าไม่ได้หลอกยายเปิดกล้องเลยยาย
ลอง
เปิดกล้องเลยเปิดกล้องเลย
เปิดกล้อง
เห็นไหมยายเปิดกล้องยายก็เห็นผมนี่
เปิดกล้องแล้วจะเป็นยังไง อ้าว
ยายเปิดกล้องยายก็เห็นผมอ่ะส่วนผมแล้วก็เห็นยายเป็นไงยายเห็นหน้า ผมแล้ว
เสียงชัดแจ๋วยังก็อยู่ไกลๆ
<laughs>
เอ๊ะ แต่ยังไม่เชื่ออยู่ดีเพราะสมัยนี้มี AI แกชื่ออะไรบอกมาตรงๆ
ผมชื่อว่าหมวดนง
สน.ไหน
สอนอหนองมนชลบุร
หนีองมนที่เขามีข้าวหลามใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
และแกมีข้าวหลามไม่เล่า
โอ้ยผมจะไปเอาข้าวหลามมาจากไหน
ไม่มีข้าวหลามก็ไม่เชื่ออยู่ด
อะไรนะ
ี ไม่มีข้าวหลามก็ไม่เชื่ออยู่ดี
ถ้างั้นเอ้านี่ข้าวหลามเอาไป
โอ้ยมีข้าวหลามมาจริงๆเชื่อแล้วอย่างยิ่งไม่ใช่ AI
ตัวผมได้รับแจ้งข่าวจะมีเงินสีเทาเข้าบัญชียาย
เฮ้ย เข้าบัญชียาย
จำนวนเงินประมาณ2 ล้านกว่าจำนวนเงินประมาณ2 ล้านกว่า
โอ้โชคดีเป็นบ้ายายจะรวยไว
แต่ถ้ายายได้รับเงินก่อนนี้แต่ถ้ายายได้รับเงินก่อนนี้ติดคุก1 ปีเลยนะยาย
โอ้จิบจิบติดแค่นิดนิด
เฮ้ย
ฉันเคยติดเดี๋ยวเดียวก็หาย
เน่ไม่ใช่นิดนิดอย่าคิดสนุกนะไม่ใช่นิดนิดอย่าคิดสนุกเน่มันติดคุกนะไม่ติดใคร
อย่างนั้นเลย
จ้า
เอาอย่างนี้กันเลยเลย แล้วโผล่มาได้ไงเนี่ย
โอ้ความหมายมันมีความหมายคือถ้าเงินเข้าบัญชีกฎหมายเขามียายฟังไว้เงินเข้าบัญชี1 บาทติดคุก1 ปีเข้าบัญชี1 บาทติดคุก1 ปีอย่างยายนี่2 ล้านปีเลยนะยาย
ฉันไม่อยากติดคุกทำไงดี
งั้นเอาเลขบัญชีมาสิยาย
แล้วบัญชียาย
เดี๋ยวผมจะได้สั่งปิดบัญชี <laughs> แค่นี้ยายก็ปลอดภัย
มันมีข้อความใหม่เข้ามาเงิน2 ล้านกว่าจะเข้าบัญชียาย
งั้นยายอย่ามัวชักช้ารีบส่งเลขบัญชียายอย่ามัวชักช้ารีบส่งเลขบัญชีเข้ามาทางเบอร์นี้เดี๋ยวอายัดให้ ส่งมาเร็วๆยาย
ส่งจ้าส่งตอนนี้เอ้าส่งเลขบัญชีอ่ะส่งไป
ส่งไปแล้วก็ส่งไปอุ้ย ตายแล้วยายบัญชีนี้โอ้ยตายแล้วยายบัญชีนี้ผมปิดบัญชีให้ยายไม่ได้
ฮะ ถ้าปิดไม่ได้ส่งบัญชีคืนมาบัญชีของข้าไม่เคยให้ใคร
อ๋อ ไม่เคยให้ใคร อ่ะ ได้ เดี๋ยวไปนี่ผมพิมพ์ส่งคืนให้แล้วนะตอนนี้ผมพิมพ์ส่งคืนให้แล้วนะหวังว่ายายจะคงสบายใจ
ส่งคืนให้ครบแล้วลบด้วยนะ ยายจะได้สบายใจ
แต่ถ้าปิดบัญชีไม่ทันเวลาแต่ถ้าปิดบัญชีไม่ทันเวลายายต้องโอนเงินมา50,000ไวๆถ้าปิดบัญชีไม่ทันเวลายายต้องโอนเงินมา50,000ไวๆ
ฮะ โอ้ยแกคิดว่าฉันรู้ไม่ทันนี่แกจะหลอกเงินฉันน้ำมันไม่ง่าย
เอาแล้วแต่นะ
แล้วมันไม่ง่ายอุ้ย มีเงินจะโอนมาอีก2 ล้าน ถ้าเป็นอย่างนั้นฉันจะทำยังไง
โอ้ยงั้นยายก็รีบโอนเงินเข้ามาสิยายก็รีบโอนเงินเข้ามาสิและยายจะมัวรอรีอยู่ทำไม เร็วๆยาย เดี๋ยวไม่ทันนะเดี๋ยวไม่ทันนะ
โอนดีหรือไม่โอนดีจะโอนเดี๋ยวนี้มันจะดีไหม
เร็วๆนะยาย
มันละจะดีเหรอ เฮ้อมันจะดีไหมอ่ะ
โอนไม่โอนรีบบอกก็อย่ามัวเฉยตัดสินใจเลยเชิญตามสบายผมต้องไปเตือนคนอื่นอีกหลายที่เพราะยังมีแบบนี้อีกหลายราย
โอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจ้าเจ้าหน้าที่ขอเลขบัญชีเดี๋ยวจะโอนให้
ฮะ
เอาเลข
เดี๋ยวจะโอนให้
ให้
งั้นยายไปอ่านที่ไลน์ผมถ้าอย่างงั้นยายอ่านที่ไลน์ผมจะส่งบัญชีของทั้งกรมเข้าไปในไลน์
อะ เดี๋ยว add
เข้าไปในไลน์
ไลน์ก่อน
ได้
add ไลน์
add ไลน์นี่
นี่อยู่นี่
โอเค
นี่ โอเค
ส่งนะ โอเค
ส่งในไลน์นี้เลยเหรอ
เออ
ส่งในไลน์นี้เลยเหรอ
เออเออเออใช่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 
เดี๋ยวฉันจะส่งให้จนครบ เดี๋ยวยายจะส่งให้จนครบโอนแล้วแล้วมันจะจบจริงๆไหม
โอเครีบโอนมากันแล้วกันโอเครีบโอนมากันแล้วกัน
ได้เลยเดี๋ยวฉันจะโอนให้
เอ๊ะขอบใจนะขอบใจ
เอ้
เฮ้ยเฮ้ยมาทำไม
ย
มาทำไมเขากำลังคุยกัน บ้านอยู่ไหน
เออคุยกันในไลน์แกไม่เห็นเหรอ
เออเดี๋ยวฉันจะเดินกลับไป เฮ้ย
เฮ้ย
เอ
อะไร
้ย ยายจ๋ายายจ๋า ยายจ๋าก็ยายจ๋า
ยายโยงยายจ๋าซะที่ไหน นี่ยายโยง
อ๋อเหรอ ยายทำอะไรอยู่
ยายโยงไอ้หนูยายทำอะไรอยู่บนใต้
โอ้ย
โอ้ยายโอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพอเหอะโอ้ยยิ่งแก่ยิ่งเยอะจริงๆนะยาย
อ้าว
โอ้ เอ้ย เนี่ยขนาดมีเรื่องมีปัญหาแกก็ยังมีหน้ามาเล่นมุกได้
โอ้ยพอเล่นได้ก็เล่นไปก่อนสิ ก่อนที่จะเล่นไม่ได้เดี๋ยวเอ็งตายไปละไอ้หนูเดี๋ยวถ้าเกิดเอ็งตายไปละไอ้หนู นี่เอ็งคิดดูยายจะเล่นกับใคร
โอ้ปากไม่ดีด้วยนะ เฮ้ยโอ้ยเดี๋ยว
อะไร
ให้เรียบร้อยเกินน้ำ แหมขนาดจะเดินตัดหน้ายังขออนุญาต
เฮ้ยนี่ยาย
อะไร
เกิดอะไรขึ้นละเมื่อตะกี้นี้
ก็มีเจ้าหน้าที่โทรหายายเขาบอกยายฟอกเงินประเทศอื่นให้โอนไป 50,000 เขาจะทำเรื่องให้
อ๋อเขาชื่ออะไร
อ๋อ เขาชื่อหมวดนงสอนอหนองมนเขาจะเป็นคนทำเรื่องให้
อ๋อ อุ้ยเดี๋ยวถ้างั้น
อะไร
ขอ search ประวัติหมวดนงดู ขอ search ประวัติหมวดนงดูเฮ้ยชื่อไม่มีอยู่ในระบบเลยยาย
เอ้า เฮ้ย
จริงๆนี่ยายคงเสียรู้คนชื่อหมวดนงยายคงเสียรู้ไอ้คนที่ชื่อหมวดนงอ่ะถามหน่อยว่ายายส่งอะไรให้เขาไป
แค่ส่งบัญชีกับที่อยู่ มันคงไม่รู้ว่าคืออะไร
ถ้างั้นดูเบอร์ไอ้คนที่บอก เสร็จแล้วยายก็บล็อกเบอร์ไปเลยยาย บล็อกเลยบล็อกเลย นี่
นี่เบอร์นี้นี่เบอร์นี่เบอร์นี่
ยาย
นี่เบอร์นี่
อย่าเนี่ยเบอร์เนี่ย
ไอ้กูบอก
บล็อก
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 โอเค เรียบร้อยนะ
ไงกูบอกแล้ว
โอเค อันนี้โทรหากันไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เรื่องเงินเรื่องทองเราต้องดูให้ดียายอายุปูนนี้อย่าไปหลงกลใคร เอ๊ะก่อนโอนหรืออย่าไปโอนก่อนเอ๊ะเดี๋ยวจะเละเทะกันไปใหญ่
ใช่เชียว
ดีนะที่ยายไม่โอนทันที ครั้งนี้ยายเลยปลอดภัย
คราวหน้าจะปรึกษาหลานถ้าเองไม่อยู่บ้านจะทำยังไง
ถ้าใครเผลอโอนแล้วจะตกเป็นเหยื่ออย่าไปหลงเชื่อและโปรดฟังไว้ต้องแจ้ง AOC เป็นที่พึ่ง1441กดโทรไป
1441กดโทรไป
เตือนภัยการเงินอย่ามองข้ามโทร1213นะจำไว้
1213อยากจะจำไว้ การโดนหลอกมีหลายด้านช่วยกันแชร์ช่วยกันต้านเพื่อความปลอดภัย
เพื่อความปลอดภัย
จำเอาไว้ให้เอ๊ะก่อนโอนดีนะไม่โดนหลอกไปอีกลายเอชา
เอชาเอชา
เอชา ชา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 
ชา ชาชา
น้อยแม่
น้อย ฮัลโหลสวัสดีจ้ายาย
โอ้ย
ยายบล็อกเบอร์ผิดนะยังคุยได้อยู่นี่
เอาบล็อกเบอร์ใครเนี่ย
ไม่มีแล้ว
ทุกอย่างต้องระวังเพราะว่ายุคนี้สมัยนี้
โอ้ใช
อะไร
ใช่ไหม
่
เอาคุณเท่ง
โอ้นี่เธอ
โอ้
จำฉันได้ไหมเมื่องานกฐินที่แกพาฉันไปหลังวัดอะ
อ๋อที่เขาเมาแล้วเมาทั้งคู่
อ๋อเหรอเอาเมาทั้งคู่เหรอ
พาไปหลังวัดไปดูลิเกเขาอยู่
ใครจะจำได้เขาไม่ได้ได้ยายคนเดียว เขาได้ทั้งคันรถ
โอ้ ใครจะโลภมากขนาดนั้น ยุคนี้สมัยนี้ต้องระวังกันมากเลยนะ
ครับ
เนี่ยไอ้เรื่องการที่ว่าถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์มาหลอกนี่นะ มันระบาด
ระบาดตอนนี้มันกำลังระบาดบัญชีม้านี่กำลังระบาดเลยแล้วโดยมากมันจะหลอกแต่คนแก่นะคนที่มีอายุคนแก่ที่อยู่บ้านเงี้ย
ใช่
มันหลอกง่าย
ถ้ามีทางแก้อย่างเดียวก็คือไม่ต้องแก่กันแล้วพวกเราโดนหลอก
อย่าแก่กันเนาะ
แก่อย่าแก่
โอ้มันห้ามได้นะ
เพื่อนผมเหรอเพื่อนผมโห
แบบรำคาญสุดแล้วอะ ทางที่ดีแล้วก็ ควรระวังเอาไว้
ครับ
แล้วก็ถ้ามีเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยปรึกษาหลาน
ปรึกษาหลานปรึกษาลูกเพราะไอ้ไซเบอร์อะไรพวกเนี้ย
เด็กๆจะรู้
จะรู้ใช่ใช่ใช่
และอีกอย่างนึงข้อมูลของเราเนี่ยไม่รู้มันรู้ได้ยังไงนะเราก็แปลกใจเหมือนกันมันเอามาจากไหนอะ
ที่มันรั่วได้ไงรั่ว มันรั่ว
แล้วมันรู้ข้อมูลตรงเป๊ะเลยนะ
เออ
แต่คำนี้ดีมากเอ๊ะก่อนโอนให้เอ๊ะซะ
ใช่
เออ
ก่อนเอ๊ะมันยังไงไม่ใช่ว่าโอนไปแล้วเอ๊ะไอ้ที่โอนไปเป็นยังไงวะ
เอ๊ะก่อนเอ๊ะ โอนดีไหม
ไม่ทัน
ไม่ได้
อ่า
ไม่ทัน
แก้ไม่ได้ไม่ได้
บางทีเฮ้ยเงินเยอะอุ้ยอุ้ยอุ้ยพังเลยนะ
โอ้ยพังเลย
อุ้ยโอ้
พังแล้ว
โห
โอ้ดีใจ
พังแล้ว
โอ้โหดีใจนะใช่
ไงเงินเข้าไง
อย่าอุ้ยเงินตั้งเยอะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ใช่วันนั้นเพื่อนก็ส่งมาเพื่อนส่งคลิปมาแล้วก็เปิดดูโอ้โห
โอ้โหเงินเห
เฮ้ย
เงินเนอะ
รอ
โอ้โหอ่ะ <laughs> อ้าวป้องกันกันไปนะครับผมนะฮะถ้ามีปัญหาก็แจ้งกันที่ AOC แจ้งที่ไหนนะ
เอ้ยอะไรเบอร์
AOC ถูกแล้ว
AOC
AOC
หมายเลข
เออ
1441
1441
1441หรืออีกเบอร์นึงที่เพิ่งได้
เบอร์ก็ 1213
อืมใช่ใช่อันนี้คือจะช่วยเราได้นะเพราะทุกวันนี้โลกอย่างนี้อันตรายมากเลย
โลกไซเบอร์
เรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยฮะ
โจรมันไม่ได้มาข้ามรั้วมาปล้นเราในบ้านแล้วเดี๋ยวนี้มันปล้นในโทรศัพท์ปล้นในข้อมูล
เออ
ไม่ใช่เฉพาะมาหลอกอย่างนี้นะไอ้เรื่องโอนเงินอีกอย่างนะโอนเงินที่ว่าค้าขายแล้วโอนเงินให้แล้วให้ดูหน้าโทรศัพท์เห็นแล้วว่าโอนเนี่ยบางทีเงินยังไม่เข้าก็มีแบบนี้ก็มีหลอกกันได้เหมือนกัน
ระวัง ระวัง มันหลอกมันหลอก มันหลอกนะ แบงค์ชาติห่วงใยเตือนภัยการเงินโทรสายด่วน 1213
อ่ะระวังตัวครับผมนะพักสักครู่ครับผมช่วงหน้ามีอะไรดีๆอีกมากมายกับเวทีนี้ครับผมคุณพระช่วย